ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอังคาร เป็นวันอังคารที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 มาดูด้านของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ จากกรมอุตุนิยมวิทยาจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรี และก็แหล่งข้อมูลต่างๆ ก็สรุปนะครับว่าในส่วนของเดือนมิถุนายนจากวันพรุ่งนี้เนี่ย ฝนก็จะตกกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ โดยปริมาณฝนอาจจะมี 40% บ้าง 60% บ้างไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายน และพอหลังจากกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยมีโอกาสที่ฝนจะน้อยลง ผมสรุปเป็นภาพกว้างๆก่อนนะครับ คือมีโอกาสที่จะน้อยลงและนะครับ พอไปถึงเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมอีกครึ่งเดือน มีโอกาสที่จะน้อยลงไปอีกเกิดจะภาวะฝนที่ทิ้งช่วง อันนี้คือด้านของทั้งวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์ก็ตรงกันดังนั้น ผมก็สรุปว่าเราชาวสวนเนี่ยมีเวลาเตรียมการอีกอย่างน้อยตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาจะบริหารดูแลจะจัดการจะตัดแต่งกิ่งจะทำอะไรก็ทำได้ครับ คือบางท่านฝนตกฟ้าปิดดินแฉะอย่างนี้ท่านอยากจะไปตัดแต่งก็ยังตัดกันอีก มันอาจจะเป็นผลเสียนะครับ แต่เพราะว่าเราคาดว่า มันไม่มีเวลา แต่ผมก็ไปติดตามดินฟ้าอากาศก็บอกได้ว่ามีเวลาครับ ตั้งแต่กลางมิถุนาเป็นต้นไปถึงกลางเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการตัดแต่ง แต่เป็นเรื่องของการฟื้นฟูความสมบูรณ์หลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งในการฟื้นฟูนั้นก็คือการให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม เพื่อที่จะให้ใบเก่านั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น การสร้างคุณภาพของใบจะกลายเป็นหลักที่สำคัญที่จะทำให้พืชเหล่านั้น มีภูมิต้านทาน ซึ่งในการที่เราจะดูแลฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ ก็มีกลุ่มปัจจัยก็มีปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางดินธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ส่วนกรณีเรื่องของใบอ่อนที่ออกมาเราก็ดูในเรื่องของแมลง การป้องกันเชื้อราเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ในครั้งเดียวกัน ทีนี้ก็มาดูในส่วนของข่าวสารด้านการตลาดนะครับ หลายท่านก็ได้รับราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทุเรียนมีดสุดท้ายที่ท่านเก็บในสวน 120 130 บาทก็เป็นที่ดีใจกันทุกๆท่าน แล้วก็ในส่วนของราคามังคุดเองนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นไป 150 บาท เมื่อวานนี้ก็กลับถอยลงมาเหลือ 120 บาท คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปตามปริมาณที่เข้าสู่ตลาดพอของขาดราคาก็ปรับตัวขึ้น พี่รัศกรครับในส่วนของวันนี้เป็นวันอังคารนะครับยังเป็นพืชเศรษฐกิจก็คือในเรื่องของทุเรียน เมื่อวานนี้เราก็ให้เห็นภาพในด้านของการสรุปการประเมินสถานการณ์ วันนี้เราก็จะกลับมาดูในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพต้น แล้วก็การฟื้นฟูสภาพต้นนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับปัจจัยที่เราควรจะเลือกใช้ ผมอธิบายตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับว่าแนวทางหรือแผนการบริหารจัดการนั้นมันไม่ใช่สูตรสำเร็จ อย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยเราสามารถแยกทุเรียนออกได้เป็น3ส่วนใหญ่ๆ คือวันที่เราเก็บเกี่ยว เราอาจจะเห็นสภาพต้นดี แต่ผ่านมาพอ 15 วัน เราจะเห็นว่าสภาพต้นยังเป็นปกติ คำว่าเป็นปกติคือใบดำใบสดใสใบยังดีอยู่ อาจจะสลดนิดหน่อยแล้วก็ดีดตัว อันนั้นคือปกติ ซึ่งการจัดการก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการฟื้นฟูสภาพต้น หรือพอเรามาดูในช่วงนี้ เก็บเชือกโยงเก็บอะไรเสร็จตัดแต่งกิ่งบางส่วนดัดได้บ้างไม่ตัดไม่ได้บ้าง เราเห็นสภาพใบเกิดสภาวะจากวันที่เก็บเกี่ยวใบดูดีกว่า แต่วันนี้สภาพอ่อนแอทรุดโทรมลงมาใบสลดหดหูใบก้านเหลือง ก็แสดงว่าเขาอ่อนแอเต็มที่แล้ว การบริหารจัดการก็จะแตกต่างจากวิธีแรก วิธีแรกท่านอาจจะดึงใบได้ แต่วิธีนี้ท่านกลับต้องไปบำรุงใบ ให้ใบเดิมนั้นสดใสขึ้นมาก่อน แล้วค่อยไปกระตุ้นใบอ่อน และยิ่งถ้าหากว่ากรณีที่3สภาพต้นนั้นยิ่ง วันที่เราตัดมันก็อ่อนแออยู่แล้วทรุดโทรมอยู่แล้ว พอมาถึงวันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก คือใบอ่อนก็ไม่แตก สภาพใบก็เริ่มถ่าย วิธีนี้เราก็จะต้องกลับไปฟื้นฟูในส่วนของระบบ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาที่นานกว่าปกติ อย่างเช่นถ้าเราฟื้นฟูสภาพต้นโดยทั่วไป1เดือน แต่ถ้าสภาพต้นอย่างนี้อาจจะต้องเป็น2เดือน แต่สิ่งที่เราพยายามย้ำก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรสำเร็จว่าพอเก็บเกี่ยวเสร็จต้องไปตัดแต่งต้องไปดึงใบอ่อนต้องกระตุ้นใบไม่ใช่ครับ นั่นคือหลักการที่ใช้ได้กับต้นที่สมบูรณ์ แต่ต้นที่อ่อนแอ หรือต้นที่ไม่พร้อมเรายังต้องไปฟื้นฟูความสมบูรณ์ก็เปรียบเสมือนกับคนป่วยที่จะต้องพักฟื้นก่อนแล้วค่อยไปบำรุงให้เขาแตกใบอ่อนใหม่ เพราะฉะนั้นปัจจัยนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าปัจจัยที่เราใช้เนี่ยมันจะต้องมีส่วนสำคัญในการไปสนับสนุนคือบำรุงให้ฟื้นต้นเร็วให้พักฟื้นเร็วหรือจะไปเพิ่มคุณภาพของใบให้ทำงานได้ดีหรือจะไปเพิ่มใบอ่อน สิ่งที่ผมกำลังอธิบายให้ท่านเข้าใจเนี่ยเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เห็นภาพได้เข้าใจและเราก็จะได้เลือกเอาในส่วนของกระบวนการหรือปัจจัยที่จะนำมาใช้ในการฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ปัจจัยที่เราเลือกใช้นั้นมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล คือ ตรงหลัก4ปครับประหยัดประโยชน์ประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยคือปลอดภัยต่อเราหรือปลอดภัยต่อพืชด้วย ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพบางอย่างนะครับเอาไว้เป็นความเข้าใจในบทบาทแรกก็คือ พอหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวครับเราก็จะต้องรีบตัดแต่งกิ่งเราหว่านยูเรียเราราดอาหารเราใส่ปุ๋ยเราทำการกระตุ้นใบอ่อนทันที ท้ายสุดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเกิดจากอาการถ่ายใบอย่างรุนแรง ในการถ่ายใบอย่างรุนแรงตรงนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับว่าในส่วนของสิ่งที่เราพบมันกลายเป็นประเด็นก็คือสภาพต้น กลับทรุดโทรมลงไปอีกใบเก่าก็ถ่ายใบอ่อนออกมาก็ไม่ สามารถพัฒนาได้ นี่คือประเด็นที่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกันมาตลอด ดังนั้นในส่วนของชนิดของปัจจัยที่เราจะนำมาใช้เป็นเชิงเทคนิค ผมสรุปอย่างนี้เลยนะครับว่าในกรณีกลุ่มแรกคือในสภาพต้นทุเรียนของเรานั้น วันที่เก็บเกี่ยวก็แตกใบอ่อนมียอดขยับยอดเดินสภาพใบเก่าก็ยังดีความสมบูรณ์ก็อยู่ในระดับปานกลางตัวผลผลิตทุเรียนเก็บเกี่ยวไปแล้วใบเก่าก็ยังสดใส เรื่องนี้ปีนี้เกิดขึ้นมากทีเดียวผมอธิบายว่า ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเรามีทุเรียนที่มีคุณภาพใบดีเหมือนต้นสาวเลย กรณีเช่นนี้นะครับท่านสามารถที่จะเดินได้เลยแผนที่หนึ่ง ก็คือการปรับปรุงโครงสร้างของดิน การลาดสารกระตุ้นรากการ ใช้ 1500 บวกปุ๋ยสูตรเสมอนะครับการใช้ปุ๋ยสูตรเสมอบวกกับยูเรีย 4600 การใช้ยูเรีย 4600 ราดอาหารลงไปทางดินร่วมกับ TK Plus TK ซอย1เซอร์คอนหรือท่านจะใช้ TK ซอย1 TK ซอย2 นั่นเป็นประเด็น หรือท่านอาจจะใช้ humic acid fulvic acid ในขณะเดียวกันในการราดตรงนี้เพื่อปรับโครงสร้างดินเพื่อกระตุ้นราก เราก็จะมีการเติมในส่วนของ ขั้นตอนที่เสร็จสับในครั้งเดียวกันคือการใช้กลุ่มของสารป้องกันกำจัดเชื้อราจะเป็นเมทาล็อกซิล1กิโลต่อ2ลิตรหรือจะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตรซาน1กิโลนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของปัจจัยที่เราจะใช้ทางดิน ส่วนทางใบเราก็จะใช้ปัจจัยในการกระตุ้นใบอ่อนได้เลยครับก็มีในเรื่องของสารสกัดจากสาหร่ายอันก้าอันจินินคือเป็นสาหร่ายเดี่ยวๆก็ได้มีอะโทนิกนะครับมีธาตุสังกะสีมีปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนสูงนะครับอาจจะเป็นยูเรียอาจจะเป็น30 10 10อันนี้ก็เพื่อที่จะให้มีปริมาณไนโตรเจนที่สูง เพื่อที่จะไปกระตุ้นปัจจัยเหล่านี้เราก็จะทำให้เข้าใจอีกเพิ่มขึ้นในทางวิชาการก็คือจะไปมีส่วนทำให้พืชนั้น สร้างฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid บางสวนก็อาจจะใช้ฮอร์โมน GA หรือจิบใส่เข้าไปเพื่อเป็นการเพิ่มโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีการทำสารหรือมีการใช้สารตัวแพโคบิทาโซนเขาจะใช้ตัวนี้ไปเสริมอันนี้ก็คือตัวกลุ่มแรกที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ในกลุ่มปัจจัยเหล่านี้ และในขณะเดียวกันขณะนี้เนี่ยแตกใบอ่อนแล้วสารกำจัดแมลงเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมไปในครั้งเดียวกันได้เพียงแต่ว่าให้เข้าใจครับว่าถ้าในกรณีที่เขาแตกใบอ่อนแล้วยอดแดง นั่นมัน เป็นการให้คำตอบเราว่าเป็นการแตกใบอ่อนชุดสมบูรณ์ที่เป็นชุดใหญ่ แต่ถ้าหากว่ายังเล็กๆน้อยๆยังเป็นยอดเขียวออกมากระด้างออกมาเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ยังไม่ใช่ยอดใหญ่นะครับยังไม่ใช่ยอดที่จะเป็นชุดใหญ่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้อง แล้วแต่ว่าจะปล่อยเข้าไป เราจะให้กระตุ้นใหม่จนกระทั่งเขาเป็นยอดแดง เราก็สามารถที่จะเลือกตัดสินใจตรงนี้ได้ อันนี้คือกลุ่มที่1คือสภาพต้นสมบูรณ์ส่วนกลุ่มที่2ครับก็คือกลุ่มที่เราจะ เห็นภาพว่าวันที่เก็บเกี่ยวก็ดูดีปานกลางแต่พอเก็บไปแล้วใบ มันยังเหมือนกับสลด เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เราจะยังไม่ดึงใบอ่อนนะครับคือทางดินเนี่ยเราปฏิบัติได้เหมือนกันแต่ในส่วนของทางใบเราก็จะเป็นการบำรุง ให้สภาพใบเก่าสดใสขึ้นมาก่อนโดยใช้เวลาให้เขาฟื้นตัวเองแล้วก็เติมอาหารทางใบจะเป็นปุ๋ยอาจจะเป็นไบโอเมอร์มามิโกเทอราฟิกอากิเมลปุ๋ยน้ำเหลววิสตาสูตรเสมอก็ได้อาหารเสริมก็เป็นอาหารเสริมครบสูตร8ชนิดเช่นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานิสโมลิบดีนัมคอลีนเช่นไมโครมิกเอฟเทสเอสพีคูวัส นั่นก็คืออาหารเสริมเราก็จะใช้เข้าไปหรือเทนเนอร์ เสร็จแล้ว เราก็รอจนกว่าใบอ่อนเขาจะขยับออกมา คือใบเริ่มเดินเราก็จะไปถึงเพิ่มปริมาณใบโดยการใช้ปัจจัยเพิ่มเติมเข้าไปเป็นกลุ่มสาหร่ายกลุ่มอะโทนิกกลุ่มสังกะสีนะครับปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนสูงท่านอาจจะเลือกปุ๋ยสูตรเสมอบวกยูเรียเข้าไปอีก2ขีดต่อน้ำ200 ลิตรก็ได้ อันนี้คือกลุ่มที่2ส่วนกลุ่มที่3สิครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เดือนหนึ่งก็แล้วยังไม่แตกเดือนที่2ก็ยังไม่แตก นี่เป็นประเด็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ย จึงเป็นกลุ่มที่เราอาจจะต้องค่อยๆดูแลฟื้นฟูสภาพไปกระบวนการตรงนี้ก็คือการให้ความสมบูรณ์ทางดิน การ พ่นปัจจัยทางใบรอจนกว่า เขาแตกใบอ่อนตามกิ่งตามแขนงตามลำต้น เสร็จแล้วเราก็ยังจะต้องบำรุงใบชุดนี้ต่อไปด้วยปัจจัยปกติครับไม่เร่งไม่ดึง เมื่อเราพ่นปัจจัยตามใบที่เป็นแขนง ปล่อยให้แขนงเขารกที่สุด จนกระทั่งแขนงเหล่านั้นพัฒนาเป็นใบ เมื่อเป็นใบเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านไปประมาณ1เดือนหรือ2เดือนเขาเริ่มแตกใบอ่อนจากยอดด้านนอก เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ต้นในกลุ่มที่3เหล่านี้แตกใบอ่อนในกลุ่มด้านนอกแล้ว เมื่อนั้นเราจึงจะเข้าไปสู่ขบวนการตัดแต่งการตัดแต่งกิ่งการตัดแต่งแขนงจะเกิดขึ้นเมื่อ ทุเรียนในต้นกลุ่มเหล่านี้แตกใบอ่อนด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือหลักการที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับทุเรียนใน3ลักษณะตรงนี้ทีนี้เราก็ต้องหันมาดูชนิดของปัจจัยที่ผมจะให้รายละเอียดครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่จะไปปรับปรุงในส่วนของโครงสร้างของดินเกี่ยวกับทาง ค่าประจุไฟฟ้า กรณีค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นหลักการนะครับถ้าค่าตัวนี้สูงก็แสดงว่าดินเป็นกรดจัด หรือว่าดินเป็นกรดค่าไฟฟ้าสูงธาตุอาหารจะไม่เคลื่อนย้ายหรือธาตุอาหารจะไม่เคลื่อนที่เพราะฉะนั้นปัจจัยกลุ่มนี้ก็คือในกลุ่มของสารปรับปรุงดินเช่นโดโลไมต์ โดโลไมต์มีกลุ่มของ pH เป็นกลางได้จากธรรมชาติคือเราใส่เพื่อที่จะไปปรับโครงสร้างของดินในเรื่องเกี่ยวกับค่าความเป็นกรดค่าประจุไฟฟ้า ส่วนธาตุอาหารนั้นก็ได้บ้างเล็กน้อยครับได้เล็กน้อยพวกแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเราจะเติมธาตุอาหารโดยตรงไม่ใช่ครับแต่เราได้ประโยชน์ตรงนี้ในระยะเวลาสั้นๆน้อยมากแต่ในระยะยาวเขาก็จะค่อยสลายตัวไปกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มโดโลไมต์ที่เราจะต้องใส่แล้ว ประมาณ7วัน5วัน7วัน10วันเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเคมีได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ได้ ทีนี้ในกลุ่มของโดโลไมต์เนี่ยเราก็เข้าใจครับต้นเล็กก็3กิโลต้นกลาง5กิโล10กิโลต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ30กว่าปีก็ต้องถึง20กิโล อันนี้คือหว่านแล้วเราก็ให้น้ำหรือฝนตก เขาไม่ได้เป็นพิษอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะหว่านแล้วก็รอฝนฟ้าก็ได้ หลังจากนั้นอีก 7 วัน 5 วัน 7 วัน เราก็อาจจะลาดสารกระตุ้นราก humic acid fulvic acid TK พัด TK ซอย1เซอร์คอนนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของการลาดทางดิน เสร็จแล้วในกลุ่มนี้ก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้ไป ส่วนของตัวต่อมาปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นั้นท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจคือถ้าเป็นพื้นที่ราบ นะครับ ใส่ได้ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากว่าบางครั้งบางทีเป็นแนวที่เป็นที่ลาดเท ใส่ไปน้ำมันเอาไปหมด เราก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะว่าเราก็ไปเลือกปุ๋ยที่มีอินทรีย์เคมีก็ได้ หรือจะเลือกปุ๋ยคนเขียวนะครับ ที่มีอินทรีย์วัตถุปนอยู่ก็ได้ อันนี้เป็นส่วนที่เราต้อง เข้าใจว่าในหลักการนั้นใส่ได้เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าสภาพมันไม่เหมาะสม เราก็อย่าไปใส่ เพราะว่าความเสี่ยงในความเสียหายจากน้ำที่จะนำพาไปมันก็จะหมดไป จากปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาดูเรื่องของสารอินทรีย์บ้าง ในตระกูลที่เราใช้ปรับปรุงดินใช้กระตุ้นรากก็คือ humic acid และ fulvic acid คนละตัวกันนะครับ humic acid ก็จะเป็นตัวที่ปรับปรุงโครงสร้างของดิน เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป ส่วน fulvic จะมีคุณสมบัติในการกระตุ้นราก บางครั้งก็อาจจะเติมสังกะสีเข้าไปอีกกลายเป็น fulvic ที่มีสังกะสีก็จะไปกระตุ้นหมวกราก มาสะดวกต่อการใช้ เขาก็จะไปปรับปรุงโครงสร้างทางดินนะครับทำให้การลดความเป็นกรด หรือไปปรับปรุงดินให้มีค่าประจุไฟฟ้า ที่อยู่ในระดับที่ธาตุอาหารเคลื่อนย้ายได้ ตัวเขาเองนั้นก็ถือว่าเป็นสารธรรมชาติที่เป็นประโยชน์กับพืช ตรงนี้เราจะใช้ร่วมกันนะครับกับปุ๋ยเคมี บางครั้งเราอาจจะผสมด้วยกัน บางครั้งอาจจะไปทางระบบน้ำหรือในกรณีที่เราหว่านเป็นเม็ด ถ้าหากว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจครับว่าการที่เราใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีบางครั้งเขาก็เปรียบเสมือนกับเป็นตัวห่อหุ้ม คือทำให้ปุ๋ยเคมีหรือธาตุอาหารเนี่ย ไม่ได้ถูกจับตรึงกับค่าประจุไฟฟ้า บางครั้งก็ทำตัวเหมือนห่อหุ้มให้คล้ายๆ กับลักษณะของสารคีเลต ก็คือทำให้ธาตุอาหารเหล่านั้นเป็นประโยชน์ ผมต้องเรียนนะครับคำว่าปุ๋ยนี่คือภาพรวมแต่จริง ๆ นั้นก็คือธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองโดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คู่กันหรือร่วมกัน นี่เป็นประเด็นปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งในส่วนของปัจจัยเหล่านี้นับว่ามีบทบาทสำคัญ เพราะว่าเขาปรับทั้งกายภาพและก็ทางเคมี เรามาดูปัจจัยตัวต่อมานะครับ ที่เราถือว่า เป็นตัวสำคัญนั่นก็คือ สารกระตุ้นระบบราก คำว่าสารกระตุ้นระบบรากเนี่ย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นตัว humic acid fulvic acid อย่างเช่นตัว ทีเคพัทของทีมเกษตร หรือจะเป็นในส่วนของตัวเคทิวนิกไพลาตัสของ UPL ที่เราเคยประชาสัมพันธ์ กรณีของสารกระตุ้นระบบรากนั้นถ้าเราจะพูดถึงตัวที่เขาผลิตมาเพื่อทางดินโดยเฉพาะ ก็จะมีตัวนี้แหละครับ humic acid ไปปรับปรุงโครงสร้างทางเคมีทางโครงสร้างของดิน fulvic acid จะเป็นตัวที่เป็นสารเข้าไปกระตุ้นระบบราก โดยในส่วนของสารในกลุ่มนี้ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เราก็จะมีตัวธาตุสังกะสี สังกะสีจะเป็นอีกส่วนสำคัญในการไปกระตุ้นหมวกราก ที่มักจะอยู่ในตัว fulvic acid สารต่อมาที่เราเป็นการประยุกต์ใช้อย่างเช่นกรณีสารสกัดจากสาหร่าย หลายท่านก็สงสัยครับว่าเอ๊ะ สารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยปกติแล้วเราก็ให้ทางใบไม่ใช่เหรอถูกต้องครับ แต่ในสถานะถ้าเราดูเนี่ยเราต้องมาดูว่าองค์ประกอบในสารสกัดจากสาหร่ายมีอะไร ก็จะมีในส่วนของฮอร์โมนออกซิน จิบเบอริน ไซโตไคนิน เพราะฉะนั้นสารเหล่านี้เป็นสารธรรมชาติเขาเรียกว่าไฟโตฮอร์โมน เวลาที่เราเอาไปใช้ทางใบเขาก็จะช่วยในสู้กระตุ้นใบ ถ้าเราเอาลงมาทางระบบรากเขาก็จะมาช่วยเสริมหรือกระตุ้นระบบราก เพราะฉะนั้นผมเองนั้นจึงได้ทำการศึกษาแล้วก็พบว่าในสถานะต้นที่ค่อนข้างจะอ่อนแอมีระบบรากที่ไม่ดีมีความเสียหายในช่วงสภาวะที่ผ่านร้อนผ่านแล้งผ่านอุณหภูมิที่สูงจัดมา ถ้าเราสามารถที่จะให้ได้ ก็คือตัวสารสกัดจากสาหร่ายก็ร่วมไปกับปัจจัยในการให้ทางดิน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถลงไปในทางดินได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราก็ดูต้นทุน ตัวต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสารกระตุ้น อย่างเช่นตัวอะโทนิก เราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งนะครับว่าอะโทนิกนั้นเป็นทั้งในกลุ่มของสารพลังงาน เป็นส่วนของสารกระตุ้น เป็นสารปรับสมดุล เพราะฉะนั้นไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราจะต้องเอาไว้พ่นอย่างเดียว เพียงแต่ว่าความเหมาะสมในการใช้ก็คือสรุปว่าเราให้ไปเพื่อไปชดเชย ไปกระตุ้นหรือไปสร้างความสมดุลลดความเครียดทำให้รากนั้นสร้างดี ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้ประเด็นนั้นก็เป็นส่วนที่กลุ่มของสารกระตุ้นระบบรากหรือหมวกราก ปัจจัยต่อมานะครับในการเสริมสร้างความสมบูรณ์ของต้น แต่เป็นการให้ทางระบบราก นั่นก็หมายถึงในเรื่องของกลุ่มธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยเคมี ธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน และธาตุอาหารเสริมก็คือกลุ่มเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีน ซึ่งจะอยู่ในรูป ปุ๋ยเคมีกับธาตุสารอาหาร ยกตัวอย่างเช่นถ้าอย่างกรณีปุ๋ยเคมีก็จะเป็นปุ๋ยยาร่าหรือจะเป็นปุ๋ยคนเขียวหรือถ้าเป็นในกลุ่มของ ธาตุอาหารก็จะอยู่ใน TK ซอย1 TK ซอย2เราทราบกันดีว่า TK ซอย1เป็นธาตุอาหารเพื่อไปบำรุงใบ TK ซอย2ก็ สะสมสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบลำต้น เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการให้ไปทางระบบราก กรณีของธาตุอาหาร ยกตัวอย่างเช่น แคลเซียมไนเตรตก็คือ ยาล่าไนตราบอล1500เป็นแคลเซียมไนเตรต ที่จริงแล้วเขาก็คือการให้ธาตุแคลเซียมเพื่อไปกระตุ้นสร้างระบบรากหรือสร้างหมวกรากนั่นเอง โดยการที่แคลเซียมจะต้องอาศัยไนโตรเจนเป็นตัวนำ เราจึงเรียกว่า แคลเซียมไนเตรตก็คือให้ไนโตรเจนเป็นตัวนำซึ่งเราก็จะใช้ร่วมกับกรณีปุ๋ยเคมีจะเป็นปุ๋ย สูตรเสมอจะเป็นคนเขียวสูตร15ยาร่าสูตร16นะครับในอัตราส่วนของการใช้ก็อยู่ประมาณ3ต่อ1เช่นปุ๋ยเคมี3ส่วน1500 1ส่วน อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นการให้เข้าไปแต่ไม่ใช่เป็นการให้วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเติมแคลเซียมเข้าไปในต้นนะครับเป็นการ สร้างสมดุลและการให้ธาตุแคลเซียมเพราะแคลเซียมเป็นส่วนที่จะไปกระตุ้นหมวกรากให้ได้ทำงานได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือประเด็นหลักๆง่ายๆ คือหลายท่านไปมองถึงประโยชน์ไกลไปกว่านั้นผมก็คงไม่ไปสรุปตรงนั้นนะครับเอาแค่ตรงนี้ ว่าเขามีส่วนในการไปกระตุ้นในการสร้างหมวกรากเช่นเดียวกับทั่ว สาหร่ายอย่างเช่นกรณีของอะโทนิกเป็นต้นทีนี้ประเด็นต่อมาครับ นอกจากปุ๋ยเคมีกับ 1500 แคลเซียมไนเตรตก็จะมีธาตุอาหารในการให้ธาตุอาหารนั้นเราต้องเข้าใจประเด็นหนึ่งว่าความสัมพันธ์ในระหว่าง ใบกับราก เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมีแสงแดดใบได้รับสัญญาณแสงแดดก็จะมีคำสั่งลงมาเหมือนกับเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำ แล้วก็จะทำให้ระบบราก ซึ่งถือว่าเหมือนปั๊มน้ำขนาดเล็กที่มีกระจายอยู่ทั่วทำการดูดซับน้ำ แล้วก็นำพาธาตุอาหารทั้งหมดที่อยู่ในดินเนี่ยให้เข้าไปทางรากขึ้นสู่ลำต้นไปสู่ใบเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าปากใบเปิดรากก็จะทำงานเพราะปั๊มน้ำ ถูกได้คำสั่งให้เปิดแล้ว ธาตุอาหารทั้งหมดก็จะเข้ารากเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปเจอสภาพต้นที่อ่อนแอทรุดโทรมการไม่สร้างหมวกรากการไม่เพิ่มประสิทธิภาพของราก ก็จะทำให้ระบบการดูดซับไม่ดีเหมือนกับปั๊มน้ำเสียดังนั้น ปัจจัยเหล่านี้นะครับจึงเป็นปัจจัยหลักที่ให้เข้าใจว่า เขาเป็นพัฒนาการหรือกระบวนการเจริญเติบโตตามกระบวนการทางธรรมชาติ สมัยก่อนไม่ต้องพ่นปัจจัยครับเขาก็อาศัยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่อยู่ในดินเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุมีธาตุต่างๆมีปุ๋ยที่เกิดจากกระบวนการก็เจริญเติบโตได้ นี่คือประเด็นที่ผมอยากให้ท่านเข้าใจในหลักการตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นในส่วนของ ทางดินยังไม่หมดนะครับ กรณีของทางดินยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นกลุ่มที่เราต้องเข้าใจว่าปัญหาความเสียหายนอกจากในเรื่องของธรรมชาติมันก็มีพวกสาเหตุก็คือในกลุ่มของ โรคพืชโดยเฉพาะดินน้ำอาหารที่ไม่สมดุล ไปเจอกลุ่มของสภาพแวดล้อมไม่ดีเชื้อราก็เกิดการระบาด ดังนั้นในกลุ่มของทางดินเองปัจจัยก็จะมีในกลุ่มของยาเชื้ออย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มา เชื้อไตรโคเดอร์มาก็คือเชื้อที่ทำการผลิตขึ้นมาจากธรรมชาติแล้วเอามาพัฒนาจนกระทั่งมีอัตราความเข้มข้นสูงอย่างเช่น ตัวไตซานของแอปพลายเคมแล้วก็นำมา เพื่ออยู่ในรูปของสปอร์ แล้วก็ให้เขาอยู่ในสภาวะที่ยังมีชีวิตครั้นพอเราใส่ลงไปในดิน เขาก็จะเกิดการแตกตัวแล้วก็มีชีวิตขึ้นมาเขาก็จะไปเจริญเติบโตแข่งขันกับเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชก็เรียกว่าเชื้อดีไปทำลายเชื้อไม่ดีคือเชื้อร้ายนะครับอันนี้คือการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกันนี่คืออีกหนึ่งปัจจัย ถ้าเป็นในส่วนของเคมีก็จะเป็นในกลุ่มของสารเคมีในการควบคุมเชื้อราไม่ให้เกิดการขยายพันธุ์นั่นก็คือในกลุ่มของเมทาลักซิล สารเคมีตัวนี้ก็จะไป ควบคุมหรือไปยับยั้งกระบวนการขยายพันธุ์ของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชอันนี้ก็คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องให้เฉพาะต้นที่มีอาการเจ็บป่วยผมเรียนนะครับว่าเราให้เฉพาะต้นที่มีอาการเจ็บป่วย และเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเจ็บป่วยก็คือภาษาใบที่เราเห็นชัดเจนครับว่าเราเห็นภาพใบก้านใบเหลืองใบถอดยอดใบเน่าใบแห้ง มันก็บอกให้เรารู้แล้วว่านั่น คือมีเหตุปัจจัยซึ่งจะมาจากธรรมชาติกับมาจากเชื้อราโรคพืชนั่นเองก็ต้องสรุปนะครับเพราะเวลาใกล้จะหมดนี่เป็นประเด็นยกตัวอย่างในเรื่องของปัจจัยที่เราควรจะเลือกควรจะใช้คือประเด็นนี้อยากสรุปว่าหลายท่านอาจจะบอกว่าหมอทุเรียนทำไมไม่เหมือนกับคนอื่นที่เราแนะนำเลยต้องทำนู่นต้องกระตุ้นใบต้องดึงใบต้องจัดการใบ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยให้เข้าใจครับว่า สภาพต้นเป็นอย่างไรปัจจัยการผลิตแต่ละตัว เป็นหน้าที่ทำหน้าที่อย่างไรตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญและต่อไปก็คืออัตราการใช้ อัตราเท่าไหร่ใช้เมื่อไหร่ใช้อย่างไรตรงนี้จึงจะทำให้เรานั้นได้ประโยชน์สูงสุด นี่คือประเด็นสำหรับในส่วนของเช้าวันนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ